ตะลุยคาเฟ่ย่านพระสมุทรเจดีย์กันค่ะ ถึงแล้วนะคะ My Home Cafe and Bistro ค่ะ บรรยากาศที่นี่นะคะก็จะรายล้อมไปด้วยต้นไม้นะคะ การดีไซน์บ้านจะเป็นบ้านไม้นะคะ บรรยากาศให้ฟีลอบอุ่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปกันเลยค่ะ รอบๆก็จะเป็นต้นไม้นะคะ ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ภายในคาเฟ่นะคะ ก็จะตกแต่งไปด้วยเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นเบาะหนัง คลาสสิกมากๆเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดสั่งเครื่องดื่มนะคะ ที่นี่มีทั้งเครื่องดื่มและอาหารเลยค่ะ ส่วนโซนด้านนอกนะคะ ก็มีที่นั่งให้เลือกมากมายเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก ตอนที่มามีนกนางนวลเยอะมากเลยนะคะ แถมยังมีสะพานยื่นออกไปในริมบึงนะคะ ให้ไปนั่งถ่ายรูป หรือชมวิวกันได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวร้านนะคะ โซนด้านในที่ติดกับบึงแล้วก็ต้นจากนะคะ ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ส่วนโซนด้านหลังนี้ก็จะเป็นโซนที่นั่งบาร์นะคะ มีหลายมุมให้เลือกเลยค่ะ แล้วก็ยังมีห้องน้ำไว้ให้บริการด้วยนะคะใครมาย่านพระสมุทรเจดีย์ก็อย่าลืมมาแวะที่นี่กันได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ